เป็นพี่น้องกัน ไม่เห็นหน้าจะเหมือนกันเลย
ฉันกับพี่ออนเนี่ยเป็นลูกคนละแม่กันนะจ๊ะพี่ พี่ออนเนี่ยเขาเป็น ลูกติดพ่อฉัน ขอบคุณนะจ๊ะ
ลูกติดพ่อ หมายถึง ลูกไอ้องอาจกับนางอรชรเหรอ
มาแล้วค่ะคุณนงราม
อ่ะ ที่เราตกลงกัน
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะเด็ก
มาให้ฉันทำไม
อะไรนะคะ คุณไม่ได้บอกว่าให้ คุณบอกแค่ว่าให้ขโมยเด็กมา
แล้วจะให้ฉันเนี่ยเก็บไอ้นางเด็กนี่ เอาไปเลี้ยงเองหรือไงอีบ้า ถ้าเกิดแกทำไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นโมฆะไป
ถ้างั้นฉันจะเอาเด็กไปคืนแล้วบอกว่าคุณเป็นคนสั่ง
หัวหมอ ก็เอาสิ ฉันจะได้บอกว่าแก ขโมยเด็กไปขายเพราะว่าแกมีหนี้สินท่วมหัว แล้วก็จะหาทางออกโดยการโยนความผิดมาให้ฉัน ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนในบ้านกับตำรวจเขาจะเชื่อใคร ฉันมีให้แกเลือกสองทาง ทางแรก แกก็ไปแจ้งความแล้วก็ถูกตำรวจจับ โดนจับเข้าคุกอยู่จนแก่พอแกออกมาก็โดนเจ้าหนี้ทวงหนี้แล้วก็ถูกยิงตาย ส่วนทางเลือกที่สอง กำจัดเด็กนี่ซะ รับเงินนี้ไป แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพ อยากก็จบ เลือกเอา หรือว่านางอรชร มันไม่ได้ทำตามอย่างที่เราสั่ง ใช่
ที่ยังจะรอยังจะรอฉันไหม แม้ว่า